สงครามกำลังมา เธอเพิ่งพิสูจน์ว่าเทวดาฆ่าตายได้ คิดว่าพวกนั้นจะไม่จัดการเธอหรือไง และถ้าเกิดสงครามขึ้นจริง เธออยากจะอยู่ข้างใครล่ะ
ชาลีบอกให้เลิกเสพยาไม่ใช่ไง
ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมฮัสบิน ใบดอกตกแต่งได้สรือมาก
เชิญเลยค่ะ กุญแจนะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบท่านสักทีองค์หญิงมีแผนยังไงกับการกวาดล้างครั้งถัดไปและท่านจะปกป้องทุกคนไหมไม่เอาแค่เออคนโปรดของท่านนะ
เดี๋ยวนายใครเนี่ย
ฉันมีชื่อว่าแบ็กสเตอร์
งั้นเขาก็เป็นเพนทีสคนใหม่เหรอ
ไม่
แขกเมืองยอดสุดแสนยินดี
นี่ทะลึ่งเอามือออกจากอกอึมชนะ
เราชาว Hazbin Guarantee
ร้องเพลงและร้องไห้เราทำกันแบบนี้
การไถ่บาปเป็นไปได้พวกคุณทุกคนหาทางไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นได้
ฟังดูเป็นงานหนัก
นึกว่าโรงแรมเป็นที่ให้เรามาฆ่าเทวดาซะอีก
ชีวิตบัดซบ
ฉันมีประเด็นที่ดีกว่านี้ให้โรงแรมฮาสบิน เราสามารถใช้ชื่อเสียงของโรงแรมและเริ่มการลุกฮือต่อต้านสวรรค์ เรามีโอกาสที่จะเป็นพระเจ้าใครเอาด้วย
ฉันรู้ว่านายคงไม่เชื่อแน่แต่ฉันไม่เข้าใจว่ะ
เออ
เพลงเสียงไว
วอกจะจุดชนวนสงคราม
จุดแสงไฟ
สวรรค์ไม่ได้อยากทำร้ายเราแล้วเราต้องหยุดเขา
เอเบลในนามหัวหน้ากองทัพควรทำยังไงดีล่ะ
แต่ผมไม่พร้อมสุดๆฉันไม่ค่อยชอบไอ้เด็กนั่น
เขาอ่อนแอ
โอ้ โดนหนึ่งดอก
คิดจริงๆเหรอว่าตัวเองมีพลังมากพอที่จะเอาชนะสวรรค์ได้นายพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำว่านายแข็งแกร่งที่สุดในนรก
เทวดาออกมาเล่นกันหน่อยไหม
เตรียมกองทัพให้พร้อม
เราเคยเจออุปสรรคที่เป็นไปไม่ได้มาแล้ว เราจะผ่านไปด้วยกันอีกครั้ง นิฟตี้ฉันบอกให้เธอคอยดูแลโรงแรมที่ผ่านมาเธอทำอะไรบ้างเนี่ย
นี่ ตอนนี้มันมีนิ้วและปอดก็เลยเล่นดนตรีได้แล้ว
เอาจริงก็น่าประทับใจดีนะ